เขมรคือเบอร์ 1 ของอาเซียน หลังจากเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา ถือเป็นวันแรกในการชิงเหรียญรางวัลซีเกม อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น เพราะเจ้าภาพกัมพูชาสามารถคว้าเหรียญรางวัลได้มากที่สุด และแน่นอนว่าเขมรเป็นเจ้าเหรียญทองสูงสุดเช่นกัน จากการอัปเดตของเจ้าภาพเมื่อวานนี้ มีการเชิดชูความสำเร็จก้าวแรกของกัมพูชา เพียงวันแรกของการชิงเหรียญก็ฮือฮาทั่วประเทศ จากตารางพบว่ากัมพูชาได้ 5 ทอง 4 เงิน รวมทั้งหมด 9 เหรียญ ซึ่ง 4 ทองที่ได้มาจากกีฬาโบกาตอที่เขมรบรรจุเข้าไปนั่นเอง ตามมาด้วยฟิลิปปินส์ 2 ทอง 2 เงิน 3 ทองแดง รวม 7 เหรียญ ส่วนไทยตามมาอันดับที่ 3 สามารถคว้าได้อย่างละ 1 รวม 3 เหรียญ ชาติลาวได้ 1 ทองตามไทยมาติดๆ แน่นอนว่านี่เป็นครั้งแรกของกัมพูชาที่วันแรกได้เหรียญมากขนาดนี้ เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่แปลกใจกับตารางดังกล่าว เพราะน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเจ้าภาพพยายามปรับหลายชนิดกีฬาให้ตัวเองได้เปรียบ จริงหรือไม่จริงไม่รู้ แต่คำตอบแสดงให้เห็นตามภาพแล้ว สิ่งนี้ทำให้เขมรภูมิใจเป็นอย่างมาก กับความสามารถของตัวแทนทีมชาติในการแข่งขันซีเกม ฉันดีใจมากที่กัมพูชาทำได้ ขอให้พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อบรรลุผลสำเร็จในช่วงที่เราเป็นเจ้าภาพ อีกคนบอกตั้งแต่ดูกีฬาซีเกม ไม่เคยเห็นเราได้เหรียญตั้งแต่วันแรกสักครั้ง ฉันไม่รู้ว่าเราจะยืนที่หนึ่งได้กี่วัน แต่บอกเลยฉันภูมิใจมาก ฉันอยากเห็นกัมพูชาอยู่อันดับหนึ่งจนกว่าจะปิดงาน มีคอมเมนต์ตอบกลับว่าอยากเห็นเหมือนกัน แต่ในอดีตเราอยู่ท้ายตารางมาโดยตลอด เพราะนักกีฬาของเรามีน้อยกว่าชาติอื่น ทั้งยังมีคอมเมนต์ที่กล่าวถึงคนไทยอีกด้วย เขมรบอกว่าคนไทยมักสร้างเรื่องให้เขมรดูไม่ดี แต่ตอนนี้เรากำลังหัวเราะให้กับคะแนนของไทย ใช่แล้วมีแต่สยามที่อิจฉากัมพูชา รู้สึกเหมือนประเทศไทยเต็มไปด้วยคนที่มีการศึกษาต่ำ นอกจากนี้ยังมีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความเห็น ฉันหัวเราะให้กับสิ่งนี้ กัมพูชาจำเป็นต้องให้ความยุติธรรมในฐานะเจ้าภาพ เพราะการแสดงกุนโบกาตอของทีมอินโดนีเซียทำได้ดีกว่าลาว ดีกว่าฟิลิปปินส์ และดีกว่ากัมพูชาชัดเจน แต่ไม่สามารถคว้าเหรียญทองได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนไทยถึงเกลียดคุณมาก มีคนไทยจำนวนไม่น้อยพูดถึงเรื่องนี้ จากปกติแข่งบ้านไหนเมืองไหนก็รั้งท้ายแถวเพื่อน เกิดจะพลิกมาเก่งสุดในภูมิภาคชั่วข้ามคืน มนต์ดำเขมรมันขลังจริงๆ สมัยก่อนไม่มีตีมอก็ครองแชมป์ท้ายตารางทุกการแข่งขัน คราวนี้นำโด่งที่หนึ่งเลย สมกับเป็นมหกรรมกีฬาพื้นบ้านจริงๆ แล้วก็น่าจะเป็นมหกรรมกีฬาที่มีการโกงมากที่สุดด้วย ถ้านับแต่กีฬาพื้นบ้านที่เพิ่งจะเพิ่มเข้ามา ก็ปาไปเป็น 100 เหรียญแล้ว นี่ยังไม่นับการตัดสินตามมาตรฐานจากกรรมการของเขมรนะ ใส่หลักศิลาจารึกไว้ด้วยว่า ครั้งหนึ่งเคยได้ 5 เหรียญทอง เพราะตัดกีฬาสากลบางประเภทออก แล้วยัดกีฬาพื้นบ้านของตัวเองเข้าไปเยอะๆ เราไม่ต้องไปให้ค่ากับซีเกมอัปยศครั้งนี้หรอกครับ เอาไว้ให้ลูกให้หลานเขาได้ศึกษาแล้วเอามาเป็นแบบอย่าง ว่าครั้งหนึ่งประเทศเขมรก็เคยทำได้ ทำมาแล้ว และจะทำต่อไป สุดท้ายบอกปล่อยมัน ประวัติศาสตร์จะจารึกเองว่าเป็นการโกงแน่นอน เพราะเวลาดูประวัติตารางเหรียญแต่ละครั้งมันจะแสดงตัวเองออกมา ว่าเวลาแข่งที่อื่นอยู่ลำดับท้ายตาราง แต่พอแข่งที่ประเทศตัวเองกลับได้เหรียญเยอะ คนที่วิเคราะห์ได้ เขาจะรู้เองว่าทำไมเหรียญทองที่ได้มามันก้าวกระโดดแบบนั้น มันจะเป็นความอัปยศอดสูที่คนรุ่นลูกหลานของเขาจะได้รู้ และมันจะบันทึกไว้ในประวัติซีเกมตลอดไป วันข้างหน้าเผื่อคนรุ่นใหม่ของเขามีการศึกษาดีขึ้น เขาคงจะคิดว่าน่าละอายแทนบรรพบุรุษจริงๆ ชาวเวียดนามถึงขั้นประณามเขมร กัมพูชามันแต่หล่อเหมือนสุนัข ขอโทษที่ใช้คำหยาบคายแต่มันเรื่องจริง เลือกบรรจุแต่กีฬาที่ตัวเองถนัด จากนั้นก็จำกัดประเทศอื่นที่แข็งแกร่งกว่า มีการเปลี่ยนกฎกติกาการเล่น ถือว่าซีเกมครั้งนี้เพื่อสุขภาพละกัน อีกคนบอกว่าปกติแล้วเจ้าภาพซีเกมมักได้เหรียญมากกว่าใครอยู่แล้ว แต่นั่นใช้ได้กับไทย เวียดนาม หรืออินโดนีเซีย ส่วนนอกนั้นไม่มีทางที่จะสอดแทรกนำอันดับหนึ่งได้ นอกจากพวกเขาจะใช้เล่ห์เหลี่ยม ฉันคิดว่าตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคมเป็นต้นไป ไทยและเวียดนามจะแซงเขมรขึ้นอันดับสูงสุดได้ เพราะสองประเทศนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งในเวทีโอลิมปิก สำหรับเหรียญทองแรกของทีมชาติไทยนั้นมาจากกีฬายูยิตสู โดยมีชิงชัยทั้งหมด 3 ทอง ในประเภทโชหญิง 2 นักยูยิตสูสาวไทย ดีกรีแชมป์โลกปี 2021 โชว์ลีลาการต่อสู้ได้แข็งแกร่งเหนือเจ้าภาพเขมร ทำให้คว้าเหรียญทองแรกให้ทัพนักกีฬาไทยได้สำเร็จ ส่วนเหรียญเงินตกเป็นของกัมพูชา และเหรียญทองแดงเป็นของเวียดนาม สำหรับมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา จะมีพิธีเปิดในช่วงค่ำวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ ในเวลา 19 นาฬิกาครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ